เราได้ฟันธงในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
สุรชาติเทียนทองจะชนะแบบ
ขาด
ขาดเลย
ผลการเลือกตั้งซ่อมเขตจตุจักรหลักสี่ออกมาไม่เหนือความคาดหมายนะครับเพราะสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทยเป็นเต็งหนึ่งมาตลอดถึงที่สุดก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแต่ตัวเลขคะแนนที่ออกมาคิดว่ามีหลายแง่มุมจะสนทนากัน คะแนนของผู้ชนะเป็นการบวกกันระหว่างกระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยและตัวตนของคุณสุรชาติเองซึ่งเกาะติดพื้นที่ตั้งแต่วันแรกที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งจนมาถึงวันที่ได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งเป็นปัจจัยบวกบวกที่ทำให้ทิ้งห่างคู่แข่งขันค่อนข้างจะขาดลอยส่วนคะแนนของฝ่ายแชมป์เก่าคุณศิระเจนจาคะ คราวนี้ต้องพูดกันชัดๆว่ากระแสความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและกระแสความนิยมของพรรคพลังประชารัฐรูดตกเหวลงไปพร้อมๆกันความเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถนำมาโฆษณาขายได้เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาส่วนพลังประชารัฐจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศความแตกแยกภายในทำท่าว่าพรรคจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ทำให้ประชาชนที่เคยให้ความเชื่อมั่นถอนใจถอนตัวออกมาเหตุการณ์แบบนี้เกิดเป็นคำถามด้วยซ้ำไปว่าเลือกตั้งใหญ่คราวหน้าจะยังมีพลังประชารัฐเป็นพรรคหลักพรรคหนึ่งในสนามหรือไม่ มองในเชิงเปรียบเทียบก็มีภาพที่น่าสนใจนะครับระหว่างวัดปฏิบัติของสุรชาติเทียนทองในวันที่ไม่ได้เป็นสสกับวัดปฏิบัติของศิระเจนจาคะวันที่ได้เป็นสสชัยชนะของสุรชาติเทียนทองเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่ง ว่าถ้านักการเมืองไม่ว่าจะมีหรือไม่มีตำแหน่งหากยังเกาะติดพื้นที่ทำงานเพื่อประชาชนแม้ยังไม่ได้เข้าไปนั่งในสภาแต่จะได้เข้าไปนั่งในที่ที่อบอุ่นปลอดภัยยิ่งกว่าคือในหัวใจประชาชน ส่วนคนที่ได้เข้าไปนั่งในสภาแล้วถ้าหากบทบาทหรือแม้กระทั่งความประพฤติเป็นที่ขัดหูขัดตาประชาชน คะแนนแบบเขตหลักสี่ก็จะปรากฏออกมา ผู้สมัครหน้าใหม่อย่างเพชรกรุณพลจากพรรคก้าวไกลก็ถือว่ามีก้าวย่างที่น่าสนใจทางการเมืองและอนาคตมีเส้นทางที่จะไปต่อได้คะแนนที่ได้มาแม้ไม่มากพอจะเป็นผู้ชนะแต่มากพอสำหรับการเริ่มต้นและพรรคก้าวไกลก็ได้ประกาศตัวว่าไม่ใช่พรรคที่ใครจะมองข้ามได้ง่ายๆในการเลือกตั้งสนามใหญ่ครั้งต่อไปส่วนพรรคกล้าถึงแม้ว่าคุณอรรถวิทย์เลขาธิการพรรคในฐานะผู้สมัครจะประกาศพึงพอใจกับผลคะแนนที่ได้รับ แต่ก็ยังมีคำถามข้อใหญ่ว่าหากประชาธิปัตย์ส่งผู้สมัครลงด้วยในเขตนี้ผลคะแนนของพรรคกล้าจะเป็นอย่างไร คงเป็นเรื่องที่คุณกรณ์คุณอรรถวิทย์และชาวคณะจะต้องทำงานและพิสูจน์ตัวเองกันต่อไปโดยสรุปคือผลการเลือกตั้งคราวนี้เป็นความงดงามของระบอบประชาธิปไตยเมื่ออำนาจมาถึงมือประชาชนก็พร้อมที่จะตัดสินใจใหม่ตลอดเวลาผู้ชนะเมื่อวานไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชนะวันนี้และผู้ชนะวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นผู้ชนะในวันต่อไปสำคัญก็คือว่าใครจะช่วงชิงความยอมรับใครจะเข้าไปนั่งในหัวใจของประชาชนได้มากกว่ากันเท่านั้นเองการเลือกตั้งคราวนี้แม้จะไม่ส่งผลเปลี่ยนแปลงกับการเมืองในภาพใหญ่แต่รหัสสัญญาณที่ปรากฏออกมาก็พอจะหยิบยกมาวิเคราะห์ความเป็นไปทางการเมืองได้พลเอกประยุทธ์ถึงตรงนี้ฟันธงว่าอยู่ยากไม่ใช่ยากธรรมดานะครับโคตรยาก อายุรัฐบาลเหลือปีกว่าๆมีคำถามแล้วครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะจบลงอย่างไรคำตอบตามวิถีการเมืองแบบสังคมไทยก็มองได้3ประการด้วยกันละครับ 1. นายกรัฐมนตรีลาออกเลือกนายกกันใหม่ 2. เกิดการรัฐประหารหรือ 3. ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน ตัวเลือกที่1คือการลาออกผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจแบบนี้เนื่องจากว่าถ้ามีการลาออกเป้าหมายสำคัญก็หวังต้องการจะกลับมาสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่ลาออกคราวนี้เผลอๆจะกลับมาไม่ได้เอานะครับเพราะขนาดอยู่ในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มยังคุมสภาพไม่อยู่พรรคตัวเองลูกน้องตัวเองแตกกันเละซัดกันนัวคะแนนเลือกตั้งออกมาไม่ทันข้ามคืนร้อยเอกธรรมนัสโพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับผู้ชนะประกาศว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรแห่งตน ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะเลือกใช้วิธีการลาออกให้ขาลอยแล้วโดนสอยไม่ได้กลับมา เรื่องรัฐประหารส่วนตัวผมไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แม้ว่าในสังคมไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ตามนะครับแต่การรัฐประหารคราวนี้ ใช้ต้นทุนทางการเมืองของฝ่ายอำนาจนิยมสูงอย่างยิ่ง และคาดเดาผลลัพธ์ยากเหลือเกินแม้ว่าจะทำสำเร็จก็ใช่ว่าจะคุมสถานการณ์หรือปกครองได้ง่ายๆที่สำคัญก็คือ ผมคิดว่าถ้าจะเป็นการรัฐประหารเพื่อกระชับอำนาจให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อวันนี้สถานการณ์มันเลยจุดนั้นมาแล้วหรือไม่พลเอกประยุทธ์กำลังกลายเป็นสินค้าหมดสภาพ แล้วต้องสิ้นอายุไขไปทางการเมืองแล้วหรือเปล่าวิธีคิดของฝ่ายอำนาจนิยมในประเทศนี้น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเขาจะเลือกใช้คนหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งจน คนกลุ่มนั้นหมดสภาพเลิกใช้แล้วก็เปลี่ยนไปใช้คนกลุ่มใหม่รัฐประหารปี 49 มีบันได 4 ขั้นคมช.ชัดเจนว่าจะให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเลือกตั้งแพ้ก็ล้มนายกสมัครนายกสมชายเอาอภิสิทธิ์เป็นนายกในค่ายทหารจนได้แต่เมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะบริหารประเทศล้มเหลวเลือกตั้งพ่ายแพ้ขาดลอยต่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรอภิสิทธิ์และประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกอีกต่อไปยึดอำนาจคราวหลังสุด รัฐธรรมนูญจึงเขียนเปิดทางให้คนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้และกำหนดเอาไว้เลยว่าต้องชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแต่วันนี้วันที่พลเอกประยุทธ์หมดสภาพขนาดนี้ผมไม่เชื่อว่าฝ่ายคุมอำนาจจะทุ่มทุนสร้างขว้างทุนเสี่ยงเพียงเพื่อจะเอาประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อโดยขัดกับความต้องการของประชาชนดังผลคะแนนเขตหลักสี่ออกมาแล้วชัดขนาดนี้ทางออกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในทัศนะของผมก็คือการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนจริงอยู่ครับยุบสภาคราวนี้ พลเอกประยุทธ์อาจจะไม่ได้รับคะแนนสูงสุดเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้แม้ว่าจะมีสว250 คนค้ำอยู่ก็ตาม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าฝ่ายคุมอำนาจหาตัวแทนเข้ามาได้ เอาพลเอกประยุทธ์ไปเก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่งที่รู้สึกว่าปลอดภัย เกมมันอาจจะเดินออกมาแบบนี้จึงเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยจึงเป็นอำนาจของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นี่แหละครับที่จะตัดสินใจในสนามเลือกตั้งกันอย่างไร ถ้ายังรักยังห่วงพลเอกประยุทธ์ก็หลับหูหลับตาตามเลือกกันเข้าไปนะครับแต่ถ้าไม่แล้ว ต้องคว่ำกระดานเทกระจาดพรรคไหนประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต้องไม่มีคะแนนจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยหรือถ้าเขาจะเอาคนอื่นมาเป็นตัวแทนก็ต้องจับให้ได้ไล่ให้ทันแล้วก็เททิ้งไปด้วยกันนั่นแหละครับ
ผู้ชมคะทันทีที่ผลการเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กทมออกมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
พี่เต้นครับที่ผู้กองนัดเขาพูดเมื่อวานน่ะ enemy of my enemy is my friend น่ะศัตรูของศัตรูคือมิตรนะพี่ คือเขาหมายถึงใครเป็นศัตรูใครเป็นมิตรนะครับ
คงมองว่าพลังประชารัฐเป็นศัตรูคือคนขับออกกันมาแล้วเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพลังประชารัฐเนี่ยเป็นศัตรูแน่ๆล่ะ
อ่า
ส่วนลุงตู่ ผู้กองนัทแกคงตั้งใจว่ามิตรอ่ะ
หึ ใช่เหรอพี่เขาขนาดนั้นจะเป็นมิตรได้เหรอครับ
เขาตั้งใจให้มิตรเลยเที่ยวนี้มิดด้ามแทงจมเขี้ยว ทีเดียวอยู่
นี่ก็จะขำ
จะคำเองเอ้ามา